บายศรีปากชาม ผ้าทองของร้านบายศรีผ้านุชนะคะ เฉดสีทองนี้จะมีสองแบบให้เลือกค่ะ อันนี้หนึ่งแบบนะคะ จะมีนุ่งผ้า ส่วนแบบนี้จะเป็นผ้าสีเข้มกับสีอ่อนสลับกัน บายศรีปากชามนี้คู่ละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ ของร้านบายศรีผ้านุชค่ะ ต่างจังหวัดมีบริการส่งด้วยนะคะ บวกค่าส่ง หนึ่งร้อย ส่งทุกจังหวัดค่ะ สนใจทักเข้ามาได้นะคะ มีของพร้อมส่งค่ะ งานสวยๆนะคะ ใช้บายศรีผ้าไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนบ่อยๆ ไม่เหมือนกับของสด ถ้าของสดนี่ บางที่นี่ต้องเปลี่ยนทุกอาทิตย์ ยุคนี้ยุคประหยัดนะคะ เสียครั้งเดียว เสีย เสียเงินครั้งเดียวใช้ได้คุ้มค่ะ